สวัสดีค่ะ JK โนมาแล้วนะคะทุกท่านมาแนะนำบ้านติดคลองอัมพวานะคะ จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ เป็นบ้านเจ้าของขายเองค่ะทุกท่าน บ้านชั้นเดียวนะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้า ตารางวาค่ะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ เหมาะสำหรับเอาไว้พักผ่อนเป็นบ้านพักต่างอากาศวัยเกษียณหรือว่าวัยทำงานนะคะทุกท่าน สนใจบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อนัดชมพื้นที่จริงได้นะคะ มีพื้นที่เหลือๆข้างบ้านด้วยนะคะทุกท่าน หนึ่งร้อยห้า ตารางวาราคา สองล้านเก้าแสนบาทค่ะ บ้านสวยๆนะคะ ภายในก็ตกแต่งไว้สวยงามมากเลยนะคะทุกท่าน สวยสะอาดพร้อมอยู่หิ้วกระเป๋าเข้าไปพักกันได้เลยนะคะ มีไฟฟ้า มีประปา มีเพื่อนบ้าน เจ้าของขายเองค่ะ สนใจนัดชมบ้านก่อนได้นะคะ โทรนัดล่วงหน้าได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะทุกท่าน JK โนใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อเจ้าของไว้ให้ทุกท่านที่สนใจใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถติดต่อไปได้ค่ะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ กว้างๆเลยค่ะ มีห้องโถงด้วยนะคะ บรรยากาศหน้าบ้านนะคะ บรรยากาศดีค่ะทุกท่าน อากาศดีเลยทีเดียวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ JK โนขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ